สวัสดีครับ FC ตัวนี้สั่งตรงมาจากเกาหลีใต้ครับถ่ายอ่อนๆครับผมมันว่าเนี่ยสวยๆครับ ตาเลดอ้อมโตช่างชัยนี่แหละครับ จัดให้สวยๆเลยครับผมรายละเอียดซูมเข้ามานะครับเด้อแผ่นกองเข้ามาเห็น เห็นลายตัวนี้เป็นไม้นะครับเนื้อไม้เลยครับ บริลงยูนิเทนนะครับจัดให้สวยๆเป็นหน้าไม้ยิงปลาครับ โอเคป่ะครับ ด้านหลังเป็นเซฟเพื่อความปลอดภัย หาวิธีแผ่นกล่องเบื้องแล้วกันครับ จัดให้สวยๆเลยครับตืดตืดตืดเนี่ยครับการแกะลายไม้ก็เป็นไม้สวยๆครับอีกจักน้อยครับไม้เนี่ยมันจะออกดำนะครับ ไม้จะออกดำเลยครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นเนื้อไม้นะครับพวกนี้ เป็นไม้ มงคลครับ ไม้ออกโทนสีดำเลยเป็นตระกูลของไม้พยุงนะครับพวกนี้ เดี๋ยวช่างชัยจะ เอามาลงคลิปก่อนแล้วก็จะเทสส่งให้อันนี้พี่เขาบอกว่าเขาจะกลับเมืองไทยครับ ก็หมานเงินหมานคำนะครับเนาะ ไปเฮ็ดงานอยู่ ต่างประเทศอยู่ประเทศเกาหลีใต้ครับ เพิ่นหมานเพิ่นว่าน่ะ สิกลับประเทศสิกลับมาเรียนบ้านก็สร้างงานช่างชัยไว้ นี่ครับมีน็อต2ตัวครับ สายสะพาย จืด ท่านไหนสนใจ อยากสร้างงานยังใช่กับโทรหานะครับ 0930634599 ครับ เป็นเบอร์แอดมินครับช่างชัยถือเบอร์หลังนะครับ 0878690596 เบอร์ช่างชัยถือเบอร์หลัง นี่นะครับรายละเอียด งานละเอียดงานละเอียดทั้งสิ้นเลยครับ ปืนอีหลีครับกับบะมี่แบบนี้นะครับ ครับ มานี่แหละครับ เห็นไหมครับ เห็นปะ ครับ สวยๆเลย ครับ นี่นะครับ สั่งตรงมาจากเกาหลีใต้เลยท่านไหนสนใจกับเขามาติดตามนะครับเพจของช่างชัยกับปืนยางสติ๊กช่างชัยนะถ้าเป็น YouTube กับช่างชัยปืนยางสติ๊ก เขามา เป็นแผ่นเลยครับเดี๋ยวช่างชัยจะ ไปเอา งานในตัวนึงมาให้เบิ้ง ครับผมเปิดมองจากมุมไกลเข้าไป ดูส่วนตัวนี้ครับ ตัวนี้สั่งมาจากยโสธรครับ นี่แหละ นี่แหละ ของพี่บุญยฤทธิ์ครับ ติดจืดเลยครับ ตัวนี้เป็นทรงลูกซองเวสเล่ครับ ตัวนั้นเป็นทรงปืนแก๊ปครับ เดี๋ยวช่างชัยจะลองจัดให้มัน ดูดีสักหน่อยนึง เห็นไหมครับแผนกล้อง แผนกล้องหน่อย ครับผม ให้มันเห็น มุมบนมุมล่างแล้วก็ โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube ก็ช่างชัย สวัสดีครับ